มาดูเรื่องการร้องเรียนนักการเมืองท้องถิ่นนะครับที่ถูกกล่าวหาว่าไปเรียกรับผลประโยชน์จากผู้รับเหมานะครับโดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ผู้ร้องเรียนได้มีการตั้งกล้องและบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้เป็นหลักฐานนะครับนี่เป็นภาพมุมกล้องที่มีการแอบถ่ายครับพฤติกรรมของนักการเมืองท้องถิ่นนะครับเข้าไปหาบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างถึงบ้านเลย เพื่อไปเรียกรับเงินนี่แล้วก็นับเงินครับนับเงินได้เห็นเลยเนี่ยอ้างว่ารับเงินแล้วจะนำไปฝากให้กับบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นผู้นำชุมชน ส่วนอีกวันหนึ่งนักการเมืองท้องถิ่นคนเดิมครับเขาทำอะไร เขานั่งรอรับเงินจากบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างนี่ มาหลักฐานเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็มีการเจรจาต่อรองเพื่อให้ได้งานแล้วก็นำเงินเนี่ยที่ได้ เก็บใส่ในกระเป๋าทันทีเลย ประเด็นนี้ผู้ร้องเรียนยื่นหนังสือไปยังสำนักงานปปช.จังหวัดชัยภูมิเมื่อวันที่30ตุลาคมที่ผ่านมากล่าวหาว่านักการเมืองท้องถิ่นคนนี้และพรรคพวกมีพฤติกรรมเรียกรับผลประโยชน์จากบริษัทผู้รับเหมา แลกกับการได้โครงการก่อสร้างถนนลูกรัง ต่อมาวันที่13พฤศจิกายน 2568 นี่แหละครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทางปปช.จังหวัดชัยภูมิจึงมีหนังสือเชิญผู้ร้องเรียนไปให้ถ้อยคำต่อพนักงานไต่สวนครับ
ค่ะทางด้านนายยุทธพงศ์สวงแสวงผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชัยภูมิบอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการเรียกรับสินบนจากผู้รับจ้างซึ่งปัจจุบันพนักงานไต่สวนรับเรื่องดำเนินการตรวจสอบเบื้องต้นแต่ยังไม่ได้รับไต่สวนโดยการตรวจสอบกำหนดกรอบระยะเวลาไม่เกิน2ปีคุณผู้ชมยืนยันว่าพนักงานไต่สวนจะตรวจสอบอย่างรอบคอบเพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียกรับสินบนจากผู้รับจ้างนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายของคณะกรรมการนะครับว่า เราจะต้องตรวจสอบตรงนี้นะครับ คือเมื่อหลังจากที่พนักงานไต่สวนได้ตรวจรับเรื่องแล้วเนี่ยก็ออกเลขรับไว้นะครับ แล้วก็ได้มีการดำเนินการตรวจสอบเบื้องต้น โดยการที่ลงไปในพื้นที่นะครับเป็นการสอบปากคำเบื้องต้นก่อนนะครับ ในชั้นนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นก่อนนะครับ ยังไม่ได้รับไต่สวนนะครับ
นะซึ่งอย่างไรก็ตามผู้ที่ถูกร้องก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับจนกว่าจะมีคำพิพากษาของศาลออกมาแล้วก็ต้องออกมาชี้แจงเราเองก็พร้อมให้พื้นที่นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ